มาทำความรู้จักแมงป่องมฤตยูที่สามารถฆ่าคนได้ถึง สามพัน คนต่อปีค่ะ
สุดยอดมากๆครับพี่นิกมีรายงานวิจัยออกมานะฮะว่ามีผู้เสียชีวิตจากแมงป่องกัดเนี่ยกว่า
อืม
สามพัน คนต่อปี จึงทำให้นักวิทยาศาสตร์ค่ะพี่นิกเขาได้ทำการจับแมงป่องมานะฮะเอาไว้ในตู้กระจกสี่เหลี่ยมเนี่ยเพื่อมาดูว่าสายพันธุ์ไหนเนี่ยมีการโจมตีเร็วที่สุด
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งอันดับหนึ่งในตัวนี้เนี่ยก็คือ Death Stalker ครับพี่นิก
โอ้โฮ แค่ชื่อเขาคุณผู้ชมขา พอโดนกัดนี่คือตายได้เลยทันที
อืม ใช่จ้ะเจ้า Death Stalker หรือว่าที่เรารู้จักกันในแมงป่องสีเหลืองปาเลสไตน์ค่ะ
ค่ะ
ชนิดนี้เนี่ยมีการโจมตีได้เร็วมากๆเลยนะฮะเมื่อยกหางขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าจะตวัดเหมือนแส้เนี่ยได้เร็วราว
อืม อืม
หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรต่อวินาที
โอ้โฮ
โอ้โห หนีทันไหมก่อน ไม่ทันแล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะ
มีพิษทำลายระบบประสาทค่ะทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตและถึงตายได้
อืม
ขนาดของแมงป่องชนิดนี้เนี่ยก็คือตัวของเขาเนี่ยจะยาวประมาณ สี่จุดสาม นิ้ว
โอ้โฮ ก็ยาวอยู่แหละนะคะ
อืม
แต่ที่สำคัญคือพิษร้ายของเขา
อืม
เคยโดนแมงป่องกัดไหมถามจริง
ถูกต้อง โอ้ยหนูไม่เคยเจอ <laughs> เคยเจอในถนนข้าวสารที่อยู่ในไม้อะ
เฮ้ยพี่เคยโดนพี่เคยโดนพี่โอ้ ฮะ
แมงป่องที่เสียบไม้อะ
ว้าย <chuckles> อันนั้นพร้อมทาน <chuckles>
<laughs> พร้อมทาน
เออ แต่พี่เคยโดนกัด เจ็บจริงคุณผู้ชมเจ็บ
เป็นไงคะ เอาแล้วปฐมพยาบาลยังไงคะพี่นิก
ก็เอา เอาเชือกมารัด
เดี๋ยวนะ คือสรุปก็คือเลือดไม่เดิน
<laughs>
ขาเขียว ตอนแรกคิดว่าพิษแมงป่อง จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเลือดคั่งอยู่นะฮะ
<laughs> แต่จริงๆเด็กไงไม่รู้ไง
อ๋อแซมบักได้ไหมทาแซมบัก
ดูในทีวี ต้องรัดรัดรัด <laughs>
กลัว อันนี้คือรู้เลยว่ากลัวคุณผู้ชม แต่ทางที่ดีอย่าไปโดนเขาต่อยจะดีกว่านะฮะเขาบอกว่าเจ้าแมงป่องตัวนี้เนี่ยสามารถพบได้ในพื้นที่แห้งแล้งในแอฟริกาเหนือตะวันออกกลางค่ะอยู่ใต้ก้อนหินแบบนี้ค่ะพี่เน็กและเขาจะบอกว่าทางการแพทย์ได้มีการนำพิษของเจ้าแมงป่องตัวนี้เนี่ยมาพัฒนานะฮะเป็นการรักษาทางการแพทย์ได้ด้วย
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 โอ
อย่างเช่นใช้ในการกำจัดเซลล์มะเร็งเป็นต้น
้ วัวโอ้ ต้องยกนิ้วให้นะคะ
อืม สุดยอด
ในสิ่งที่มันร้ายกาจแน่นอนว่าถ้าเรานำมาใช้ประโยชน์หรือว่าศึกษามันอย่างจริงจังเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะเป็นผลดีกับเราได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะดีมาก ต้องลองให้แมงป่องกัดอีกทีหนึ่ง
ไม่ต้องแล้ว
ได้ไหมคะ <chuckles>